โอเคนะครับก็จะขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมอยู่กับผมมันเตอร์ซูเยแล้วนะ อยู่ในเกม 1916นะฮะโอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว เอาภาษาอะไร Dance กับ English เอา English นะแล้วก็ start ไป นะ มันอ่านว่าอะไรวะ ออกมาละ มันจะเป็นเกมในยุคสงครามโลกนะแต่เป็น horror นะ เราวิ่งไปเลยดีกว่านะ ทำไมข้างบนสงครามมันเงียบลงเลยวะ เงียบแบบเงียบกิ๊บอะจริงบ่องตรง อะไร ไปทางนี้ดิ นี่แหละโอ้โหเต็มหน้าเต็มตา เอาไปเลยไอ้เหี้ยกูยกให้ ทางไหนทางไหนซ้ายขวาขวาได้ซ้ายดีไปขวาก็ได้ เอามาเอามา ไปเลย ทางไหนวะ โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเสาจ่อหน้าเลยโอ้โหที่หน้าพี่ ตอนนี้ขาเราเดี้ยงอยู่นะวิ่งไม่ได้ เราวนกลับมาที่เดิมบอกว่าเนี่ยไม่ได้ โอ้เอากูปาเข้ามาอีกทำไมเนี่ย นั่น กูยิงทำไม เอามา เพลงกูปิดได้ไหม อะไรวะ เฮ้ย อะไรเนี่ยบังเกอร์ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนในบังเกอร์มีอะไรให้เก็บเปล่า นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย พระเจ้า กูอยู่ตรงนี้ บังเกอร์ กูต้องวิ่งออกมาแล้วตรง เดี๋ยวจดแผนที่ไหมเนี่ย ปากกา ถุยไอ้เหี้ย ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ออกมาจากบังเกอร์แล้วตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จก็ตรงแล้วจะเจอทางเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อ เลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็ ไปให้ได้ถึงตรงนี้ ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะ ไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะ มีกี่ตัวกันแน่เนี่ย เอาแฟนมาเยอะๆเลย ไม่รู้นะว่ามันใช้ทำอะไรได้แต่ ตอนนี้ถ้ามึงมากูยิงอย่างเดียวนะ มึงโยนมึงก็โยนแค่เนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปแดกไอสัตว์กูไปแล้วกูขอโทษกูขอโทษ มึงมาสิมึงมาดิ โหยเอ้ยยิงเรียกว่าทำไมนี้กูนี่แม่งฉลาดเกินไปปะเนี่ย โอ้ยชิบหายเลยสัตว์ เฮ้ยอะไรวะ โอ้แม่งตามกูมายันในนี้เลยพระเจ้า ตันด้วยเวรแล้วกู เลี้ยวขวาโอ้เลี้ยวขวาไม่ได้เลี้ยว แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ดีนะที่กูไม่ตายกูถึกไอ้สัส กูพูดเล่น ไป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 วิ่งไปวิ่งไป กูหลงทางแล้วเนี่ย กูไม่น่าไปยิงเรียกแม่งเลย เอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  ไม่ช่วยให้กูดีขึ้น นี่ขนาดกูเงียบเพราะใช้สมาธินะ พอเลิกไอ้สัตว์ไม่เล่นแม่งละไอ้เหี้ยเกมก็ตีน